สวัสดีครับโกดังอัพเดท สเตชั่นวันนี้เราจะมารีวิวกระสอบงาน Japan นะครับ อันนี้จะเป็นแจ๊คเก็ตรวม รหัสจะเป็น WT7 นะครับ ยังไงเดี๋ยวลองมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ จะเป็นกระสอบ100 กิโลกรัมนะครับ งานตัวนี้
ชายปนหญิง
จะเป็นงานทั้งชายปนหญิงนะครับ คละแบบคละไซส์มานะครับ ตัวนี้ก็จะดูคล้ายๆมี hood แล้วก็เป็น long coat นะครับ บางตัวก็จะเป็นแนวคล้ายๆผ้าบางหน่อย บางตัวก็ออกหนาเลยนะครับ ตัวนี้จะออกแนว biker นะครับ เดี๋ยวช้าๆหน่อย ขอดูหลังอีกที
เอาลงเลยก็ได้
นะฮะเป็นแนว biker นะฮะตัวนี้ อันนั้นก็จะเป็นแนวผ้าร่มนะฮะ ยี่ห้อก็อาจจะค้ากันนะครับแบรนด์เนมก็อาจจะมีปนมาก็ต้องลองไปคัดดูนะครับ มีทั้งมาเป็นแบบว่าแนวเสื้อกั๊กนะครับ แล้วก็แขนยาวมี hood บ้างไม่มี hood บ้างอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มีสีพื้นบ้างลายสกอตนะฮะแล้วก็สีต่างๆนะฮะปนๆกัน สำหรับ WT7 นี่ก็ค่อนข้างจะทุกปีครับ จะเวลาช่วงอากาศหนาวๆนี่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ เรียกง่ายว่าออกของกันทุกวันเลยนะฮะเป็นงานขายดีหน้าหนาวนะฮะ ตัวนี้ก็จะบุหนาๆส่วนตัวนี้จะเป็นผ้ายีน นะฮะเดี๋ยวขอดูนิดนึง ผ้ายีนนะครับดูหลังหน่อยดิ ครับอันนี้เป็นยีนทั้งตัวเลย ถ้าเป็นเจอยีนทั้งตัวนี้ก็ได้ราคานะครับ ตัวนึงขายกันหลายร้อยเลย ตัวนี้เป็นเสื้อกั๊กแนวแฟชั่นนะฮะ มีงานตกแต่ง นะฮะ กระสอบรายการแจ็คเก็ตรวมอย่างนี้ต้นทุนไม่สูงนะครับ เดี๋ยวยังไงท่านลองดูราคาที่โพสต์ แล้วก็ลองเฉลี่ยต่อชิ้นเอาไปหารดูนะครับ ต้นทุนชิ้นหนึ่งก็ไม่เท่าไหร่ ซึ่งพอไปทำต่อแล้วเราไปบวกตัวไหนที่มันสวยๆ บวกขายได้ตัวเป็นร้อยอย่างเงี้ยฮะกำไรมันก็จะหลายเท่าตัวนะครับ หลายๆตัวที่ผ่านตาไปผมเชื่อว่าขายได้เป็นร้อยครับ ใช้ดูหลังด้วยดิ เดี๋ยวลองพลิกหลังหน่อย มีปักมีอะไรป่ะตัวนี้ดูโชว์หลังหน่อยดิ มีไหม อ๋อตัวนี้สวยนะ อันนี้จะเป็นแนวเป็นผ้าคล้ายๆผ้าคอตตอนหนาหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นงานฟลีซ งานแบบใส่ลุยสกีลุยอะไรได้อย่างเงี้ยนะครับ กั๊กสองตัวนี้ก็ของผู้หญิงนะครับหวานๆนะฮะน่ารักน่ารัก บางตัวนี่ก็จะอันนี้ไม่หนามากนะครับบุสองชั้นแต่แบบไม่หนาเกินอย่างเงี้ยก็มีนะฮะ งานพวกนี้ถ้าท่านได้ไปก็ยังไงลองไปซักทำความสะอาดดูนะครับหลังจากซักแล้วนี่มันก็จะฟูขึ้นมาจะดูแบบว่านุ่มๆ นะฮะเพราะมันอัดกระสอบมามันก็จะแฟบๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ตัวนี้ก็สวยนะฮะโค้ดสีน้ำตาลอันนี้ของแชมเปี้ยนแน่เลย ใช่ของแชมเปี้ยนนะฮะแชมเปี้ยนนี่ตัวหนึ่งก็มีราคานะครับ ถ้าคนขายแบรนด์เนมอยู่ก็จะเอาไปทำได้ สีน้ำตาลตัวนี้ก็สวยนะครับ มามี hood มีมิงนะฮะก็ บุ อันนี้ของพูม่านะฮะ สองตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้มีมูลค่าเลยน่าจะเป็นออกมาเป็นหนังชามัวแล้วข้างในบุเป็นพวกขนเทียมลักษณะขนมิงนะครับ นี่ก็ตัวหลายร้อยนะครับหนังชามัวถ้างานออกมาเนียนๆอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ยีน ตัวนี้ก็สวยนะฮะของอะไรเอ่ย งานดูดีด้วย นะฮะผ้ายีนบุ อ๋อตัวนี้ก็โอเค ผ่านไปเกือบครึ่งกระสอบผมว่าเจอสวยๆอยู่ หลายแล้วนะครับ ถ้าท่านดูตามที่ได้สแกนให้ดูเนี่ยนะครับลองดูฮะหลายๆตัวนี่ขายได้ตัวเป็นร้อยอยู่แล้ว ลายสกอตตัวนี้ก็สวย โอเค แชมเปี้ยนมัน ไม่ใช่นะอันนี้แนวแบบวัยรุ่นนะฮะ นบเอากองเกลี่ยให้มันต่ำๆ โอเคมาต่อเลยใช่ ตัวนี้สวยนะงานผู้หญิง เป็นแบบถักไหมพรมแล้วมี ฮูด มีมิงนะฮะมีฮูดมีมิงนะฮะข้างในบุคล้ายๆว่าอันนี้ขนแกะสังเคราะห์ กระดุมนะครับ งานสวยเลยครับตัวนี้เนี่ยขายได้หลายร้อยนะอย่างเงี้ย อันนี้ของเลอคอกนะฮะแบรนด์เนมนะครับ เสื้อกั๊ก อันนี้ก็มีฮูดมีมิงนะฮะ งานพวกนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าเตรียมงาน ทำการบ้านรอนะครับ ก่อนจะถึงหนาวเนี่ยถ้าใครเตรียมตัวนี้ได้ไวพออากาศเริ่มเย็นปั๊บขายก่อนเลยนะครับขายก่อนก็กำไรก่อนนะฮะ แล้วในช่วงที่เราหาของตอนนี้เนี่ยมันจะได้ ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือว่าก่อนจะเข้าหนาวเนี่ยราคากระสอบพวกนี้ยังไม่แรงมากนะฮะหมายถึงต้นทุนจากเมืองนอกนะครับถ้าเมื่อไหร่อากาศหนาวแล้วบางทีจะนำเข้าซ้ำในรหัสเดิมบางทีต้นทุนยังเพิ่มเลยนะครับคือทางโกดังไม่ได้อยากจะเพิ่มแต่บางที ต้นทุนนำเข้ามันสูงขึ้นเราก็ต้องปรับตามนะครับ เพราะนั้นถ้าซื้อได้ไวเก็บของก่อนก็ต้นทุนก็จะดีนะฮะ 3-4 ตัวหลังที่ผ่านตาไปนี่ก็ work work นะฮะ งานได้อยู่ มี Adidas ตัวหนึ่งเมื่อคู่นะครับ ตัวนี้ก็สวย นี่เป็นแบบถักนะฮะแล้วก็มีบุ Chanel เหรอ อ๋อโอ้โหมาเป็น Chanel เลยอันนี้โอเค เปิดดูไหนดิ ไม่พลาดอย่างนี้แท้แน่ ตัวนี้ก็สวยโอเค ทำกองให้เตี้ยลง โอเคต่อเลย ไหนได้ดูตัวสีทอง งานแฟชั่นหญิงนะฮะคล้ายๆนุ่มๆกึ่งๆจะขนเป็ดนะ สัดส่วนมันเท่าที่ดูมันก็ทั้งแขนยาวเสื้อกั๊กก็สลับกันมานะครับ มันก็คละกันมาได้พอสมควรนะฮะขายได้หลากหลายดีนะครับ ใครเอากองนี้ล้มไปตรงนี้ มาต่อเลย Adidas นะ ตัวนี้ก็สวยนะครับ Adidas บางๆอันนี้ใส่แบบใส่กันลม ขนเป็ดเหรอ มีขนเป็ดตรงไหน ไม่ใช่มั้งอ๋อนิดนึงเหรอ นุ่มๆมาข้างในมีขนเป็ดนิดนึงฮะ อย่างว่างานยี่ห้อบางทีมันก็ละเอียดในการผลิตนะฮะ ขนาดบางๆยังแถมขนเป็ดข้างในหน่อยนึง เอ๊ะตัวนี้สวยนะ Adidas เหรอ ตัวเบ้อเร่อเลย ไหนดูดิดูคอดิใช่ Adidas โอ้ตัวนี้ไม่เบาเลย เป็น long coat เลยนะครับตัวนี้นะฮะเป็นผ้าร่มแล้วข้างในบุแนวอะไรนะ ไอขนแกะเทียมอ่ะ เป็นเนื้อคล้ายๆขนแกะเทียม อันนี้มี arm จะออกไปแนวคล้ายๆเสื้อไฟป่ะ นิดนึง ไอเดียคล้ายๆเสื้อไฟหน่อยอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้น่ารักดีมีมิงนะฮะ ก็ ค่าอายุนะครับสังเกตนะฮะมันจะมีออกทั้งแนวแฟชั่นวัยรุ่น วัยกลางคนก็มีนะครับปนๆกันชายหญิงนะฮะ บางตัวมาก็จี๊ดๆเลยอย่างตัวแดงนี่ก็ใช้ได้ฮะแฟชั่นหญิง เปรี้ยวๆนะฮะสีสัน แดงๆเงาๆ อันนี้ก็อารมณ์แบบว่ามี ผสมพวกไหมพรมวูนะฮะสังเกตนะฮะจะมีขนสัตว์ ไหมพรมวูก็จะมีผสมพวกขนสัตว์ลงมาด้วยกับโพลีเอสเตอร์นะฮะ ใช้ดึงกองนี้ลงหน่อย อันนี้แนว military นะออกแนวทหารหน่อยตัวนี้เขียวๆออกเป็นชุดโค้ททหารอย่างเงี้ยนะฮะ ก็หลากหลายอารมณ์ดีครับเท่าที่ผ่านตามาใกล้ใกล้หมดแล้วนะครับ ก็ได้แฟชั่นหลากๆดีนะฮะ ขายได้หลากหลายแล้วก็เรื่องแบรนด์เนมถ้าใครถนัดขายแบรนด์เนมก็หลายๆตัวที่เห็นผ่านตาไปท่านก็ลองคัดดูฮะ เจอ Adidas ก็หลายตัวเจอ Chanel ไปตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเมื่อกี้ก็มี Puma บ้าง นะฮะ นี่ยังลุ้นอยู่ไม่รู้จะเจอพวก Burberry บ้างไหม สีส้มนี่ก็สวยแบรนด์ปะ Eddie Bauer ใช่ Eddie Bauer ตัวนี้สวย มาเป็นมือหนึ่งได้มั้งเห็นป้ายห้อย โอ้ยใช้ได้ใช้ได้โอ้ยเจ๋งดีตัวนี้ ของอะไร ไหนกดไป ทีมอะไรทีมมาซิกอะไรเนี่ย งานคล้ายๆแฟชั่นวัยรุ่นนะ เนี่ยมีป้ายห้อยมาแล้วก็เนื้อผ้า มันเหมือนผ้าร่มหนาๆนะแล้วก็มีแขนมีเอ๊ะมันเหมือนแบบว่า เอาไปไต่เขาหรือทำอะไรไม่รู้เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่รู้นะครับแล้วแต่ลองดูไม่รู้ไปใช้ได้ยังไงเห็นมีเชือกมีอะไรนะฮะ คงจะมีประโยชน์ในการไอ้ adventure นะฮะผจญภัย อันนี้ down jacket คือขนเป็ดเลยนะครับเขาจะเขียนมาเลยว่า down jacket นะฮะ ขนเป็ด ขนเป็ดบางทีมือหนึ่งในห้างตัวนึงก็หลายพันอยู่ครับเอ๊ะเดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวขอดูนะตัวเขียวอะ ตัวเขียวมันท่าทางจะ work อยู่ไอ้นี่ของอะไร ไหนดูตัวเขียวดิตัวเขียวมันจะแนวอารมณ์ คล้ายๆอะไรมัสแตงอารมณ์ไอ้ผ้าปักญี่ปุ่น บางทีบางคนอยากหาอย่างนี้ทั้งกระสอบหายากนะครับของนี้สวยเนาะข้างในปักอินซีไหนดูหลังดิ มันจะคล้ายๆโอสกูอย่างหนึ่งคล้ายๆ เขาเรียกอะไรนะแก๊งมอเตอร์ไซค์ Japan เขาจะใช้กันอ่ะ โอเค นี่เหมือนอะไรชามัวอันนี้หนังชามัวเลยนะครับ สวยดีตัวนี้หนังดีด้วย ตัวนี้ก็โอสกูนะฮะออกมาเป็นแนวโอสกู varsity นะครับแขนต่อ หมดยัง หมดแล้วฮะข้างล่างไอ้ตรงนี้ไอ้ก้อนๆนี่อะไรเนี่ยตรงนี้ เอามาดูดิ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนไหมพรมถักนะส่วนนี้น่าจะเป็น down jacket นะฮะเป็นขนเป็ดบุ เอาละ รวมๆไอ้ตัวนี้นบดูตัวนี้นี่มิกวูป่ะเป็นวูป่ะเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยสีน้ำตาลล่างเนี่ย เหมือนวูไหม
ใช่
โค้ดแบบ
เหมือนโค้ดวูเอ
โค้ดวูฮะ โค้ดผ้าวูครับอันนี้ครับนะครับอันนี้มันกระดุมโค้ดผ้าวูนะเอาละครับนี่ก็คือภาพทั้งหมดของกระสอบ WT-7 นะครับ ยังไงท่านก็ลองดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่หน้าเว็บ www.update-station.com นะครับ เบอร์โทร ID Line ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอแล้วก็สงสัยเพิ่มเติมลอง inbox มาสอบถามได้นะครับยังไงฝากติดตามรับชมตามคลิปต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับ